สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกๆท่าน ไปชื่นชมภาพที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านการกีฬาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดากันนะคะ อาจเป็นภาพที่หลายๆท่านเคยเห็นมาก่อน โดยเป็นภาพที่พระองค์ท่านทรงกีฬาวอลเลย์บอล กับเหล่านักกีฬาวอลเลย์บอลทีมเยาวชนหญิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แต่ไม่ว่าจะเห็นมากี่ครั้ง ก็เชื่อว่าการได้เห็นอีกครั้ง จะยังสร้างความประทับใจในพระอริยาบถอันน่ารักของพระองค์ และเป็นกันเองต่อผู้ร่วมเล่นกีฬากับพระองค์ท่านนะคะ พระองค์ท่านมีอัจฉริยภาพด้านหลากหลายด้านนะคะ ทั้งด้านการทหาร การบิน การด้านภาษาต่างประเทศ และรวมถึงด้านกีฬาที่พระองค์ท่านมุ่งมั่น ตั้งใจไม่แพ้ด้านอื่นๆเลยนะคะ ท่านก็จะทรงออกกำลังกาย กีฬาต่างๆ เช่น วอลเลย์บอล บาสเกตบอล รวมถึงการวิ่งจ็อกกิ้งอีกด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณค่ะ